สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachi You Channel นะคะ กับรายการ Voice Book by Peachi มาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ มาฟังนิทานจินตนาการกันต่อนะคะใน หนึ่งร้อยนิทานจินตนาการไม่รู้จบ เรื่องที่สามสิบเจ็ด ขนมอาบยาพิษ นานมาแล้วมีชายสองคนเป็นพี่น้องกัน ชายคนพี่ชื่อว่าต้นดิน มีนิสัยดุร้าย ตระหนี่ถี่เหนียว และมักจะเอาเปรียบคนอื่น ขณะที่น้องชายชื่อต้นน้ำ เป็นคนใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ หลังจากที่ทั้งสองแต่งงานแล้ว ก็ปลูกบ้านอยู่ใกล้ๆกัน และทำมาหากินด้วยการทำไร่อยู่ในบริเวณหมู่บ้านเดิมนั่นเอง วันหนึ่งต้นน้ำได้ทำความดีความชอบ โดยการช่วยผู้ใหญ่บ้านจับเสือตัวหนึ่ง ที่ออกมาอาละวาดจับสัตว์ในหมู่บ้านไปกิน แต่กลับถูกต้นดิน แอบเอาผลงานไปเป็นของตัวเอง ทำให้ผู้ใหญ่บ้านมอบสิ่งของให้เป็นรางวัลแก่ต้นดินมากมาย โดยที่ต้นน้ำก็ไม่ได้ร้องโวยวายแต่อย่างใด ทว่าภรรยาของต้นน้ำซึ่งเป็นคนฉลาดก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง แต่เธอก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะไม่ต้องการขัดใจกับสามี หลังจากการปราบเสือผ่านพ้นไป ชื่อเสียงของต้นดินก็โด่งดัง จนพระราชาได้เรียกตัวเขาเข้าวัง เพื่อพระราชทานเลี้ยงอาหาร นอกจากนั้นก็ยังมอบแจกันที่มีมูลค่ามหาศาล พร้อมกับขนมชนิดหนึ่ง ซึ่งมีรสชาติหวาน หอม อร่อย ซึ่งมีแต่ในพระราชวังเท่านั้น ให้เขาเอากลับไปด้วย ต้นดินนั้น เมื่อให้ขนมกลับมา ก็ไม่อยากจะแบ่งให้กับใครอื่น รวมทั้งภรรยาของตนเองด้วย เขาจึงบอกกับทุกคนว่าสิ่งที่เขาได้รับจากพระราชานั้น คือขนมอาบยาพิษ ซึ่งอาบด้วยยาพิษที่ร้ายแรง ที่พระราชาประทานมาให้เขาเก็บเอาไว้ใช้ป้องกันตัว วันต่อมาขณะที่ต้นดินออกไปทำไร่ ต้นน้ำได้แวะไปที่บ้านของพี่ชายเพื่อขอยืมจอบ แต่ระหว่างที่รอให้ภรรยาของต้นดินไปเอาจอบ ต้นน้ำก็ได้เผลอไปชนแจกันราคาแพงที่ต้นดินได้มาจากในวังแตก เนื่องจากรู้นิสัยของพี่ชายว่าเป็นคนดุร้าย หากต้นดินรู้ว่าแจกันแตก บางทีอาจจะส่งเขาให้ทางการลงโทษ ต้นน้ำจึงรีบกลับไปปรึกษาภรรยาที่บ้าน ภรรยาไม่ได้ฟังก็คิดแผนแก้แค้นต้นดินได้ทันที เธอจึงรีบพาสามีกลับไปที่บ้านพี่ชาย แล้วก็บอกให้ภรรยาของต้นดินนำขนมที่พระราชาพระราชทานออกมา เพราะสามีข้าทำแจกันที่พระราชาพระราชทานตกแตก ซึ่งเราเชื่อว่าตลอดชาตินี้เราก็คงไม่สามารถหาเงินมาชดเชย แล้วก็ชดใช้ค่าแจกันได้แน่ ส่วนสามีของเธอก็คงจะโมโหมาก และอาจนำพวกเราไปให้ทางการลงโทษ ฉันแล้วก็สามีจึงอยากจะลงโทษตัวเองด้วยการฆ่าตัวตาย เพื่อให้สาสมกับโทษที่พวกเราได้ทำไว้ ดังนั้นขอให้เธอนำขนมอาบยาพิษออกมาเถอะ และเราจะกินขนมอาบยาพิษนั้นเป็นการลงโทษตัวเอง ฝ่ายภรรยาของต้นดินนั้นเป็นคนโง่เขลา เมื่อได้ยินดังนั้น เธอก็นำขนมที่เชื่อว่าอาบยาพิษออกมา จากนั้นภรรยาของต้นน้ำก็บอกให้ต้นน้ำกินขนมนั้นด้วยกันจนหมด เราทั้งสองจะกลับไปนอนรอความตายที่บ้าน หากเราตายแล้วฝากเธอบอกกับพี่ชายต้นดินถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นด้วยนะ ภรรยาของต้นน้ำกล่าว ก่อนจะพาสามีกลับบ้านไปอย่างอารมณ์ดีที่ได้แก้แค้นต้นดิน ทั้งจะได้กินขนมแสนอร่อยด้วย ข้างฝ่ายต้นดินเมื่อกลับมาถึง ภรรยาของเขาก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เขาฟัง ต้นดินโกรธมาก แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่าตนเองนั้นได้โกหกเอาไว้แท้ๆ จินตนาการสอนให้คิด คนที่คดโกงย่อมมีความสุขอยู่ได้ไม่นาน เพราะสุดท้ายความคดโกงนั้นก็จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวของเขาเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ และพบกันใหม่ในบทหน้า สวัสดีค่ะ